Feedback ที่ทำให้มีแรงฮึดทำยังไง เอ้ย ใครเคยโดน feedback มาแล้วรู้สึกแบบ กูท้อกว่าเดิมเลย มีไหม เพราะ feedback บางแบบอะมันคือคำตัดสิน แต่ว่ามันไม่ใช่การที่ feedback เพื่อทำให้เราสอต่อยอดหรือพัฒนาได้ Carol Dweck นะคะ เป็นนักจิตวิทยาที่คิดค้นเรื่องของ growthmindset อะเขาบอกว่าคนที่พัฒนาได้เร็วอะไม่ใช่คนที่เก่งที่สุดนะ แต่คือคนที่ตีความคำวิจารณ์นั้นอะให้เป็นพลังทำให้เขาต่อยอดและพัฒนาขึ้นมาได้ เหมือนกันนะคะ โอ้ก็เคยโดน feedback ตอนแรกๆที่โอทำคลิปอะเอ้ยทำคลิปแล้วยังไม่น่าสนใจเลย รู้สึกว่าเฮ้ยมันน่าเบื่อ รู้สึกว่ามันยังแบบไม่โดนอะไรเงี้ย เราก็ต้องกลับมานั่งคิดกับตัวเองแล้วแหละว่า เออ การที่เขา feedback เรามาแบบนั้นน่ะ เขาต้องการจะสื่อสารอะไรกับเรา คนที่ไปต่อได้ เขาก็ต้องกลับมานั่งคิดแล้วว่า โอเค ฉันจะต้องพัฒนายังไง ฉันจะต้องทำยังไงให้คลิปฉันน่าสนใจ พอเราเห็นจุดที่มันสามารถพัฒนาได้อะค่ะ เราจะมองหาและเริ่มพัฒนามันจริง ๆ ครั้งหน้านะคะ ถ้าเจอ feedback แรงๆนะ ต้องลองถามตัวเองว่าคำนี้จะสามารถทำให้ฉันพัฒนาได้ยังไงบ้าง